ถ้าศีลห้าคือกำแพงบ้านที่คอยกันภัย คุณอยากให้ด้านไหนพังเป็นด้านแรก ด้านที่พังง่ายที่สุด มักทำให้ขโมยบาปจากอีกสี่ด้านวิ่งกรูเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว หลายคนเชื่อว่าการฆ่าสัตว์หนักที่สุดจริง แต่ในชีวิตจริง สิ่งที่ทำให้คนดีๆ หลุดไปฆ่า โกง นอกใจ หรือโกหก กลับเริ่มจากจุดเดียว คือขาดสติ เมื่อสติหล่น มือเราก็พลาด ปากเราก็พลาด ใจเราก็พลาด ประตูบาปทั้งสี่บานจึงเปิดเองโดยไม่ต้องงัด วันนี้ชวนคุยแบบตรงไปตรงมาว่าข้อไหนหนักสุด และทำไมการรักษาสติจึงทำให้ศีลทั้งห้าตั้งอยู่ได้ ศีลห้าไม่ใช่คำห้ามลอยๆ แต่เป็นเครื่องมือกันชีวิตไม่ให้ไถลไปทางชั่ว เป็นหลักง่ายๆ ที่คนธรรมดาก็ทำได้ และผลชัดในโลกนี้ทันตา คนไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน ย่อมมีศัตรูน้อย ใจสงบ คนไม่ลักของใคร ย่อมได้ความไว้วางใจ ทำมาหากินแล้วรุ่ง คนไม่ผิดในกาม ครอบครัวอุ่นใจเป็นหลัก คนไม่โกหก วาจามีน้ำหนัก ใครๆ ก็เชื่อคำ คนไม่ดื่มของเมา สติอยู่กับตัว คิดอ่านเป็นงานเป็นการ ศีลจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่คำถามค้างคาใจหลายคนคือ แล้วในบรรดาห้าข้อนี้ ข้อไหนร้ายแรงที่สุด ถ้าทำผิดแล้วพังไวสุด บางคนตอบข้อ 1 เพราะพรากชีวิตคนอื่น โทษหนักและเร็ว บางคนชี้ข้อ 5 เพราะพอเมาแล้วสติหาย ข้ออื่นก็พังตาม บางคนชี้ข้อ 4 เพราะคำโกหกทำลายทั้งชื่อเสียง ความเชื่อใจ และสังคม บทความนี้ขอชวนไล่ดูทีละข้อ แบบไม่ใส่น้ำ ไม่เล่านิยาย ใช้เหตุผลและภาพชีวิตประจำวัน แล้วสรุปให้ชัดว่าควรระวังอะไรที่สุด และจะป้องกันตัวอย่างไรให้ปลอดภัย เมื่อพูดถึงศีลห้าในชีวิตประจำวัน หลายท่านอาจคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นหลักธรรมของนักบวชเท่านั้น แท้จริงแล้ว ศีลห้าคือเกราะของคนบ้านๆ อย่างเรา ที่ต้องทำมาหากิน ดูแลครอบครัว รับผิดชอบพ่อแม่ลูกหลาน อยู่กับเพื่อนบ้านและชุมชน ถ้าพิจารณาอย่างใจเย็น จะเห็นว่าศีลแต่ละข้อเกี่ยวพันกับกิจวัตรแทบทุกช่วงของวัน ตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอน และเมื่อมองให้ลึกเข้าไปอีก จะเห็นว่าตัวตั้งสำคัญที่ทำให้ศีลตั้งอยู่ได้คือสติ หากสติอยู่ ศีลจะอยู่ หากสติหล่น ศีลจะสั่นคลอนง่ายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเมื่อมีของมึนเมาเข้ามาปะปน เริ่มจากศีลข้อ 1 เว้นจากการฆ่าและเบียดเบียน คนทำงานชนบทหรือในเมืองก็เผชิญสถานการณ์คล้ายกัน เช่น อารมณ์หงุดหงิดเมื่อขับรถ เจอคนปาดหน้า อยากบีบแตรไล่ หรือขับจี้จนเสี่ยงอุบัติเหตุ แม้ไม่ถึงขั้นทำร้ายกัน แต่ความรุนแรงเริ่มจากจิตใจไม่อ่อนโยน การฝึกใจให้นุ่มลง ด้วยการผ่อนคันเร่ง ลดความรีบร้อน ถือเป็นการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น อีกกรณีหนึ่งคือการจัดการสัตว์รบกวนในบ้าน เช่น มด ปลวก หนู หากวางแผนดูแลบ้านให้สะอาด ปิดทางอาหาร เก็บขยะเป็นเวลา เลือกใช้วิธีป้องกันแทนการกำจัดอย่างรุนแรง นับเป็นการวางใจไว้ที่เมตตา อาศัยการคิดล่วงหน้า ลดเหตุไม่ให้เกิดเรื่องใหญ่ ทั้งคุ้มค่าและสบายใจ ศีลข้อ 2 เว้นจากการลักทรัพย์ ในชีวิตของผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบครอบครัว ประเด็นนี้มักปรากฏในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนกว่าการขโมยตรงๆ เช่น การหยิบของเล็กน้อยจากที่ทำงานกลับบ้าน โดยคิดว่าไม่เป็นไร การใช้เวลางานไปทำธุระส่วนตัวบ่อยครั้งจนงานสะสม หรือการไม่คืนทอนเงินส่วนเกินที่ร้านค้าคิดผิด สิ่งเหล่านี้ทำให้ใจคุ้นชินกับได้ของที่ไม่ใช่เรา เมื่อใจคุ้น เชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือจะค่อยๆ ลดลงโดยไม่รู้ตัว ทางแก้ตรงไปตรงมาคือ ซื่อสัตย์กับงานทุกชั่วโมงที่รับค่าจ้าง เก็บบันทึกการใช้เวลาให้ชัด และตั้งกติกากับตนเองว่า ถ้าได้รับเงินทอนเกินจะคืนทันที ฝึกจนเป็นนิสัย วันหนึ่งจะพบว่าคนรอบตัวไว้วางใจมากขึ้น โอกาสดีๆ ในหน้าที่การงานมักตามมาเอง ในตลาดสดหรือร้านโชห่วย ข้อ 2 ยิ่งชัด ตาชั่งที่เที่ยงตรงคือทุนทางศีลธรรมของแม่ค้า พอลูกค้ารู้ว่าร้านนี้ไม่เอาเปรียบ เขาจะกลับมาบอกต่อ และความพออยู่พอกินจะมั่นคง ต่างจากร้านที่ชั่งเอาเปรียบเล็กน้อยทุกวัน รายได้อาจมามากขึ้นช่วงสั้นๆ แต่ชื่อเสียงเสีย สุดท้ายลูกค้าหาย เหลือแต่ความระแวง การยืนอยู่บนความซื่อสัตย์แม้เหนื่อยในตอนต้นย่อมอบอุ่นระยะยาว ศีลข้อ 3 เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ผู้ฟังวัย 45 ปีขึ้นไปจำนวนมากมักอยู่ในบทบาทเสาหลักครอบครัว ประเด็นนี้จึงมีน้ำหนักต่อความสงบของบ้าน การรักษาขอบเขตกับเพื่อนร่วมงานต่างเพศ การสื่อสารกับคู่ครองอย่างตรงไปตรงมา และรู้จักจัดการความเหงา ความน้อยใจ หรือความผิดหวัง โดยไม่แสวงหาทางออกที่ทำร้ายความไว้ใจ ถือเป็นรั้วของบ้านที่สำคัญยิ่ง วิธีป้องกันที่ได้ผลคือกำหนดเวลาสนทนารายสัปดาห์ในครอบครัว พูดเรื่องค่าใช้จ่าย ภาระงาน สุขภาพ และความรู้สึก ให้โอกาสทั้งสองฝ่ายได้บอกความต้องการตามจริง พร้อมตั้งข้อตกลงร่วม เช่น การใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีขอบเขต การรับสายหรือทักแชทในเวลาที่เหมาะสม และการปรึกษากันก่อนตัดสินใจเรื่องใหญ่ การรักษากติกาง่ายๆ เหล่านี้ช่วยลดความคลางแคลงใจและป้องกันเรื่องบานปลาย ศีลข้อ 4 เว้นจากการพูดเท็จและวจีทุจริต คนวัยทำงานและผู้ใหญ่ในบ้านมักเป็นศูนย์กลางข่าวสาร ทั้งในกลุ่มญาติ กลุ่มทำงาน และกลุ่มไลน์ชุมชน วาจาจึงมีน้ำหนัก คำพูดที่ควรระวังคือ ข่าวลือที่ยังไม่ตรวจสอบ การเหน็บแนมที่ทำร้ายใจคนฟัง การเล่าเรื่องที่ตนไม่เกี่ยว แต่ทำให้คนอื่นเสียหาย วิธีดูแลตัวเองคือ ใช้หลักสามประตู ก่อนพูดให้ถามตัวเองว่า จริงหรือไม่ มีประโยชน์หรือไม่ และเหมาะแก่กาลเทศะหรือไม่ หากไม่ครบให้หยุดก่อน อีกประการหนึ่งคือ พูดช้า ไม่ต้องตอบทันทีเสมอไป โดยเฉพาะเรื่องอ่อนไหว เช่น เงิน ครอบครัว สุขภาพ หรือชื่อเสียงคนอื่น การเว้นช่วงหายใจหนึ่งครั้งก่อนเอ่ย ช่วยให้คำพูดสะอาดขึ้นอย่างน่าประหลาด ศีลข้อ 5 เว้นจากของมึนเมา ประเด็นนี้เกี่ยวโยงกับสังคมไทยโดยตรง ไม่ว่าจะงานบุญ งานศพ งานมงคล หรืองานเลี้ยงเกษียณ มักมีเครื่องดื่มหมุนเวียน การรักษาหน้าคน การเกรงใจ และบรรยากาศสนุกสนานทำให้การปฏิเสธยาก จุดสำคัญคือ วางแผนล่วงหน้า ตั้งคำตอบสุภาพไว้เช่น ขอลดเพราะดูแลสุขภาพ ขับรถเอง ต้องตื่นเช้า หรือแพทย์แนะนำให้งด พร้อมพกน้ำสมุนไพรหรือเครื่องดื่มที่ตนชอบไปเอง เพื่อไม่ให้มือว่าง สำหรับผู้ที่ต้องการเลิกจริงจัง ควรมองหาวงเพื่อนที่สนับสนุน กำหนดช่วงงดชัดเจน เช่น เข้าพรรษา หรือกำหนดเป้าหมายสุขภาพร่วมกับคนในบ้าน แล้วติดตามผลทุกสัปดาห์ การลดของมึนเมาไม่ได้เพียงช่วยตับและหัวใจ แต่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือช่วยให้สติยืนอยู่หน้าแน่น เมื่อสติไม่หลุด ศีลข้ออื่นย่อมปลอดภัยกว่าเดิมมาก เมื่อพิจารณาทั้งห้าเรื่อง จะเห็นภาพเดียวกันคือ ต้นเหตุของการพลาดมักเกิดตอนใจไม่พร้อม งานหนัก เงินตึง สุขภาพถดถอย หรือความสัมพันธ์ตึงเครียด หากช่วงเหล่านี้ไม่มีสติคอยกำกับ มือ ปาก และใจ จะเคลื่อนออกนอกทางได้ง่าย ขั้นตอนปฏิบัติที่ทำได้ทันทีมีดังนี้ 1. ตั้งเป้าเช้าสั้นๆ ก่อนเริ่มวัน กล่าวคำตั้งใจในใจว่า วันนี้จะไม่เบียดเบียน ไม่เอาของไม่ใช่ของตน ไม่ล้ำเส้นครอบครัวใคร ไม่พูดเท็จ ไม่แตะของมึนเมา คำสั้นๆ นี้เป็นเหมือนการวางรางรถไฟให้ตรงแต่ต้น แม้ระหว่างวันจะมีเหตุให้ไขว้เขว แต่รางเดิมยังคอยเตือน 2. จัดสภาพแวดล้อมให้ช่วยตนเอง เก็บของล่อใจออกจากบ้านหรือที่ทำงาน เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของหวานที่ทำให้เผลอ หรือสิ่งที่ทำให้เสียเวลาโดยไม่จำเป็น จัดพื้นที่ทำงานให้เรียบร้อย มีสมุดบันทึกงานค้างและเวลาทำงานที่แน่นอน ลดเหตุให้ใจวุ่นวาย 3. ทำกติกาในบ้านร่วมกัน เขียนสั้นๆ แปะไว้ที่ตู้เย็นหรือกระดานกลางบ้าน เช่น เรื่องเงิน เรื่องดูแลพ่อแม่ เรื่องเวลาเข้านอน เรื่องการใช้โทรศัพท์ในช่วงมื้ออาหาร ระบุผลเมื่อทำได้ดี และวิธีแก้เมื่อพลาด เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน 4. สร้างสัญญาณสติรายวัน ตั้งสัญญาณมือถือเตือนทุก 3 ชั่วโมง พอเตือนให้หยุดหายใจยาวๆ สัก 3 ครั้ง แล้วถามตนเองว่า ขณะนี้กำลังกาย กำลังวาจา กำลังใจอยู่ในทางใด หากเริ่มแรงให้ผ่อน หากเริ่มเผลอให้กลับมา หากเริ่มคิดล้ำเส้นให้ถอยทันที 5. เมื่อพลาดให้แก้ทันที ไม่ซุกไว้ใต้พรม หากพูดผิดขอขมาและแก้ข่าว หากทำให้ใครเสียหาย รีบชดใช้ตามสมควร หากเผลอดื่มให้จดแบบตรงไปตรงมา แล้วกลับเข้าสู่แผนงดใหม่ อย่าใช้ความผิดครั้งเดียวเป็นข้ออ้างทำผิดซ้ำ ต่อไปคือภาพเหตุการณ์ที่พบได้บ่อยในชีวิตผู้ใหญ่ และแนวทางรับมืออย่างสงบ กรณีที่ 1 คนขับรถระยะไกล กลับบ้านค่ำและเหนื่อยง่าย ความหงุดหงิดเกิดบ่อย ให้เตรียมน้ำดื่ม เพลงสวดหรือบทสั้นๆ ที่ช่วยให้จิตใจอ่อนโยน ตั้งใจขับช้าแต่สม่ำเสมอ ไม่แข่งขันกับใคร ป้องกันการปะทะที่ทำให้ใจร้อนและเสี่ยงอันตราย กรณีที่ 2 ผู้ดูแลพ่อแม่สูงอายุ ภาระมากจนใจล้า หากปล่อยไว้จะเผลอใช้น้ำเสียงแข็งกระด้าง แก้ด้วยการแบ่งงานในบ้านตามกำลัง ตั้งวันพักของผู้ดูแลชัดเจน ขอแรงลูกหลานหมุนเวียน หากมีญาติใกล้บ้าน ให้ตั้งตารางเยี่ยมสั้นๆ เพื่อลดความโดดเดี่ยวของผู้สูงวัย เมื่อต้นเหตุความเครียดลด โอกาสผิดศีลจากวาจาหรืออารมณ์จะลดตาม กรณีที่ 3 แม่ค้าหรือเจ้าของกิจการเล็ก รายรับรายจ่ายแกว่ง หากไม่วางแผนจะเกิดความอยากได้เร็ว และเผลอเอาเปรียบลูกค้า ตั้งสมุดเงินเข้าออกทุกวัน แยกเงินบ้านกับเงินร้านชัดเจน ใช้ตาชั่งมาตรฐาน ตรวจบิลและสต็อกเป็นประจำ เมื่อระบบซื่อสัตย์ชื่อเสียงจะค้ำจุนยอดขาย กรณีที่ 4 ข้าราชการหรือพนักงานอาวุโส ได้รับของฝากตามเทศกาล หากขาดสติอาจพาตนเองเข้าสู่ความลำเอียงโดยไม่รู้ตัว วางหลักง่ายๆว่า สิ่งใดที่รับแล้วมีผลต่อการตัดสินใจในหน้าที่ ให้หลีกเลี่ยงหรือส่งเข้ากลไกที่โปร่งใส การรักษาความเที่ยงธรรมทำให้ใจเบาและหลับสบาย กรณีที่ 5 งานเลี้ยงรุ่นหรือรวมญาติมีเครื่องดื่มเต็มโต๊ะ แต่ต้องขับรถกลับบ้านเอง ตั้งใจวางแก้วน้ำสมุนไพรไว้ตรงหน้า และบอกเจ้าภาพแต่ต้นว่าจะขอไม่ดื่มด้วยเหตุผลสุขภาพหรือภาระขับรถ เมื่อสื่อสารชัดเจนตั้งแต่เริ่ม งานก็ราบรื่น และเกียรติของเจ้าภาพไม่เสีย กรณีที่ 6 กลุ่มไลน์ชุมชนมีข่าวลือเกี่ยวกับเพื่อนบ้าน หากส่งต่อโดยไม่ตรวจสอบ จะละเมิดทั้งข้อ 4 และทำลายความสงบของชุมชน แนวทางคือขอที่มา หากไม่ชัดให้หยุด ไม่ใส่ความ ไม่ซ้ำเติม และหากเรื่องถึงขั้นเสียหาย ให้ชวนกันมาพูดคุยต่อหน้าในที่ประชุมเล็ก อย่างมีผู้ใหญ่บ้าน หรือผู้นำชุมชนช่วยดูแล กรณีที่ 7 เก็บทรัพย์ได้ในที่สาธารณะ เช่นกระเป๋าเงิน โทรศัพท์ วิธีตัดสินใจที่ไม่ต้องคิดซับซ้อนคือ คืน โดยหาทางติดต่อเจ้าของ หรือส่งให้เจ้าหน้าที่ พร้อมถ่ายภาพหลักฐานการส่งคืนให้ชัด เมื่อทำเช่นนี้ ใจจะจำรสชาติของความถูกต้อง และเบิกบานได้นานกว่าความโลภชั่ววูบ กรณีที่ 8 ปัญหาในชีวิตคู่ยืดเยื้อ ต่างฝ่ายต่างเงียบ การเงียบไม่ใช่ทางออกเสมอไป กำหนดเวลาพูดคุย รวบรวมข้อเท็จจริง ไม่โยนความผิดต่อกัน ใช้ประโยคสั้นและตรงประเด็น หลีกเลี่ยงคำพูดประชดประชัน หากแก้ไม่ได้ภายในบ้าน ให้หาผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายเคารพ มาช่วยเป็นสักขีพยานคำพูด จะช่วยกันประคับประคองขอบเขตของศีลข้อ 3 และข้อ 4 ให้คงอยู่ ทั้งหมดนี้วนกลับมาที่ประเด็นตั้งต้นว่า เหตุใดข้อ 5 จึงเป็นประตูอันตราย เพราะเมื่อของมึนเมาเข้าปาก สติถอยไปอยู่หลังบ้าน ยามเฝ้าประตูใจหลับ ประตูอีกสี่บานเปิดเองโดยไม่ต้องออกแรงงัด ใครก็ตามที่ตั้งใจดูแลศีลข้อ 5 อย่างจริงจัง จะพบว่าศีลข้ออื่นรักษาง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และคุณภาพชีวิตโดยรวมดีขึ้น ทั้งสุขภาพ การเงิน ความสัมพันธ์ และความสงบในใจ ท้ายที่สุด การชั่งน้ำหนักความหนักของวิบาก คงต้องยอมรับว่าการพรากชีวิตเป็นความผิดที่รุนแรงที่สุด แต่เมื่อพูดถึงชนวนที่ทำให้คนดีพลาดรวดเร็วและกว้างขวาง ของมึนเมาคือปัจจัยที่ควรระวังที่สุด ดังนั้นคำตอบที่ใช้ได้จริงสำหรับผู้ใหญ่ในบ้านเราคือ ดูแลสติเป็นอันดับแรก และดูแลศีลทั้งห้าพร้อมกัน ทำเท่าที่ทำได้ทุกวัน ไม่ประมาท ไม่ผัดวัน และเมื่อพลาดให้รีบแก้ ไม่ปล่อยให้พลาดครั้งเดียวกลายเป็นทางเดินใหม่ของชีวิต เมื่อทำได้เช่นนี้ กำแพงบ้านของใจจะมั่นคง ทั้งต่อลมแรงของอารมณ์ และกระแสชวนพลาดของสังคม ชีวิตครอบครัวจะอุ่นขึ้น งานจะราบรื่นขึ้น และใจจะเบาขึ้นอย่างยั่งยืน